สวัสดีจ้าพี่น้อง กำลังสิพาพี่น้องขึ้นเขาเด้อจ้า <laughs> มาเก็บเกาลัดมาเบิ่งเห็ดเกาลัดนำพี่น้อง หวัดดีสุผู้สุคนจ้า มาเบิ่งว่าสิมีหรือบ่มีสิได้หรือบ่ได้เนาะพี่น้อง มาเที่ยวเขาเฮา ใกล้ฮอดแล้วพี่น้อง อันนี้ช่องแคบเด้อ ในเขาเลยเลยนี่ มาฮอดแล้วพี่น้อง พุ่นน่ะไปปีนเขาอยู่ทางพู้นเห็นบ่ค่อยลงไปแล้วก็โนนไปอีก มาเบิ่งพี่น้องสิพ้อหยังมื้อนี้อุ้ยพี่น้อง ซี้ไปซี้มาเบิ่งเห็ดเกาลัดปื๊ด ป๊าดพี่น้องให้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 เอ้ยมาพ้อเห็ดงามเห็ดเกาลัดพี่น้องปื๊ดที่ทั่วเบิ่ง นี่ล่ะแต่ละเงา โอ้ย ยายก็คิดนำออมลอมออมลอมอยู่พวก เพิ่นแซ่บพี่น้องเพิ่นคือตับไก่ตับหมูนี่ล่ะตับทุกอย่างพวกเบิ่งเพิ่นออกป๊าดพี่น้อง โอ้ ป๊าดที่ตัวพี่น้อง โอ้ยเนาะ ย้อนไปเบิ่งนะโดนแล้วที่ยายมาเก็บหลายปีแล้วพี่น้องเอ้ยยายก็คิดนำย้านแต่เพิ่นบาน โอ้ยยายตื่นเต้นพี่น้อง อุ้ยขอบคุณนะคะที่ถ่ายยายอยู่งามงามอุ้ยพี่น้องยามใดสิปิดเคียงเนาะอันพ่อใหญ่เอ้ยโอ้ยนั่นน่ะลืมใส่ถุงมือเห็นบ่ ลืมใส่ถุงมือ เห็นบ่ตื่นเต้นโอ้ยพี่น้องเบิ่งโอ้ยนั่น แซ่บพี่น้องแซ่บ โอ้ยเบิ่ง แซ่บจ้ะแซ่บเบิ่งพี่น้องพุ่นน่ะงามหลายเบิ่งป๊าดโธ่ ขอบคุณหลายๆเด้อพุ่นน่ะนั่นปิดเครื่องแล้วหนวกหูรำคาญ <laughs> พี่น้องเบิ่ง ป๊าดที่โตเบิ่ง นั่นน่ะ พุ่นน่ะ ปื๊ดที่โต เบิ่งพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อเห็ดเอ้ยเบิ่งพุ่นน่ะดอกแต่ละดอกเพิ่นว่าจุ่มเห็ดอันป๊าดพี่น้อง ยายก็คิดนำเบิ่ง ยายก็คิดนำเพิ่นย้านแต่เพิ่นเฒ่าพี่น้องมาพ้อจุ่มงามๆเบิ่ง โอ้ย สมใจยายแล้วอันนี้เอาบ่ได้อันนี้คนละอย่างสมใจสมใจ เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่ง ป๊าดเฮ็ดก็เบิ่งพี่น้อง เฮ้ยโอ้ยยายดีใจพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเบิ่งเบิ่งขาเพิ่น ป๊าดโธ่ ปื๊ดพี่น้อง ปาดปาดปาด เห็นบ่ซุ่มบานกับบาน มันมีอีกหลายหม่องเดียวพี่น้อง ถ้าบ่มียายสิแวะมาเอาอยู่ไกล เอาไว้นี่เกินไปเบิ่งจุ่มๆเกินพี่น้อง หรือว่าเพิ่นเพิ่งจะออกพี่น้อง เบิ่งเห็ดเกาลัด โอ้ยบ่ทันได้ไปเก็บเห็ดเกาลัด นั่นเว้าผิดอีกแล้ว <laughs> บ่ทันได้ไปป่าเกาลัด ยายมาแวะเบิ่งเห็ดเกาลัดก่อนอยู่ใกล้ๆกันพี่น้อง นี่ อันนี้พาดแน่นตึงพี่น้อง อันนั้นเพิ่นบานแล้ว เดี๋ยวยายสิพาไปอีกพระฟังหนึ่งให้ให้ให้ยายเอาจุ่มๆกันเด้อพี่น้อง หั่น เห็นบ่อันบานๆเอาเพิ่นไว้อุ้ยยายมาถือเวลาพี่น้อง พวกเพิ่นเฮาก็ออกพี่น้อง คักบ่บาดนี้ตื่นเต้นหลาย เพิ่นเฮาก็ออก ยายก็คิดนำออมลอมออมลอมอยู่ นี่นี่นี่อีกเห็นบ่ นี่ปาดแซ่บตัวเห็ดอันนี้แซ่บพี่น้อง พุ่นน่ะเบิ่ง อันย้อนไปเบิ่งสามปีสี่ปีที่แล้วยายมีกิบอยู่ ยายมาเคยมานี่ล่ะ ปาดพี่น้องนี่แซ่บ คือตับเนี่ย คือตับทุกอย่าง ยำกึดกึดตับจังไดก็จังสั่นพี่น้องยายกลับคืนยางมาเอาสายเสียบแบตเตอรี่พี่น้องโอ้ย <laughs> ตื่นเต้นแห้งเด้พี่น้องเพิ่นเฮาก็สิออกแหม เฮ็ดเกาลัด หลายโพดว่าพี่น้องแงนขึ้นไปไปไปปีนเฮาบัดนี้ ปาดพี่น้องเอารถสิบล้อมาใส่เอาเด้อบาดนี้เบิ่ง ปาดเบิ่งจูมเพิ่น โอ้ย <coughs> ปาดพี่น้อง หลายปีแล้วบ่ได้พ้อจั่งซี้ เริ่มมาหวนย้อนกลับขึ้นมาอีกแล้วพุปาดโธ่ เพิ่นน่ะเพิ่นออกเป็นเงาเงาพี่น้องเบิ่ง พุ่นน่ะเพิ่นออกเป็นเงาจั่งซี้ ปาดโธ่ สีกโลดสามไม้เท้า โอ้ยตื่นเต้นแท้เนาะ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ปื๊ดพี่น้องเอ้ย ปาดพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เพิ่นเพิ่งจะออกพี่น้องโอ้ยเป็นหยังบุญเนาะมาพ้อเพิ่น งามงาม หันมานี่ โอ้ยโอ้ย นั่นน่ะ นั่นน่ะหัวขาดหัวดิดหัวดอน เพิ่นเพิ่งจะเริ่มออกพี่น้องเบิ่ง งามหลายเบิ่งขาเพิ่น เอิ้ดโธ่ เฮ็ดเริ่มออกพี่น้องเพิ่นน่ะ เฮ็ดเกาลัดเริ่มออกปาดแว่ก็ว่าแม่นวายแล้วเนาะ เห็นบ่เพิ่นเพิ่งจะเริ่มออก นั่นน่ะ น้อง อันเห็ดที่เฮาบ่กินเบิ่ง แม่นเบิดเด้ แม่นไปเบิดนั่นเห็นบ่ เห็ดที่เฮาบ่กินแบบเนี้ยหลายหลาย เสียงคนเอิ้นกันเห็นรถอยู่พี่น้องเพิ่นมาเก็บเกาลัดกับเก็บเห็ดคือกัน เพิ่นเคยมานะฝรั่ง ดอกใหญ่เพิ่นเห็นบ่พี่น้องแน่นติ้งเลย นั่นน่ะแน่นติ้ง นั่นน่ะคมก็บ่ลง สีใบไม้กับสีเพิ่นจะแม่นอันเดียวโอ้ยโอ้ยเนาะ สีอันเดียวกัน เพิ่นเพิ่งจะออกพี่น้อง จะแม่นหักง่ายเนาะข้อก็ได้ ปาดพี่น้องเบิ่ง พุ่นน่ะ เลี้ยวลงไปพี่น้องสั้นบ่ เลี้ยวลงไปพุ่นน่ะสั้นสร้างล่าง แม่นบริเวณนี้แม่นเบิดเห็ดเกาลัดดงเห็ดเกาลัดพี่น้อง ขึ้นไปนู่นๆพุ่น เนาะ นี่อีกดอกนึง ปาดยายเตะเห็ดตินี่โอ้ย ย่างลงมาบ่เห็นเห็ดเนาะเตะเห็ด อันนี้อยู่ใกล้ๆกัน อันนี้ก็เป็นเงาอยู่พี่น้องเบิ่งนี่เป็นเงาอยู่ อันนี้ก็แม่น เอาขึ้น ปาดโธ่แน่นตึงเสียงตากรอบขนาด พุ่นน่ะสามสี่พี่น้อง พออีกแล้ว ปาดเสียงกรอบเพิ่นไหมคือกรอบคักแท้ เสียงกรอบเพิ่นกรอบคักเนาะเบิ่ง พุ่นน่ะ เฮ้ยอันนี้บ่งามบ่เป็นหยังมีให้เลือกพี่น้องนี่อีกพี่น้องเบิ่งอยู่ใกล้ๆนี่โอ้ยจะแม่นหักง่ายเนาะข้อแหม <laughs> เบิ่ง พุ่นน่ะ พวกเสียงกรอบเพิ่นพี่น้อง ปาดโธ่ เบิดคำสิเว้ากับปาดปาดนี่ล่ะเนาะพี่น้อง <laughs> ว่าแม่นเพิ่นบานถิ่มเบิดแล้ว นี่ แกนดีดีพี่น้องแกนปวดเสียงกรอบเพิ่นบ่ บ่มีว่านอน เห็นบ่อันนี้ดอกบานเพิ่นมื้อนี้ใส่รองเท้าสีม่วง มักสีม่วงพี่น้องนี่ นี่ นี่จุ่มเนื้อ นี่ นี่อีกพุ่นน่ะ ขายาวๆอันนี้อีกปาดตัว อันนี้อีกพุ่นน่ะพุ่นออก ปาดพี่น้องเบิ่งปันว่าเฮ็ดเผิงอโรด หั่นน่ะ ปาดติโต เบิ่งเข้ามาคราวเดียว อันนี้บ่แม่นป่ายูคาเด้อพี่น้อง เห็นบ่ต้นอิหยังบุ บ่แม่นป่ายูคาจ้ะ นี่อยู่ใกล้กระตา เห็นบ่อยากให้พี่น้องเบิ่ง นี่ดอกเพิ่นบานแล้วก็มีเห็นบ่ดอกกำลังบานนี่ ปาดพี่น้อง เพิ่นกรอบดีดี พี่น้องเบิ่ง อยู่นำกัน โอ้ นี่ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งพี่น้องเห็นนะ ปาดเบิ่งบ่มีหนอน ไม่มีหนอน เสียงกรอบแม้เสียงตัดปาดพี่น้องฮอดหม่องฮอดนี่แล้วไปบ่เป็นเด้อยาย นี่อันนั้น เห็นบ่แม่นหยังนี่ปาด พี่น้องพุ่นน่ะ เบิ่งเพิ่น ปาดที่โตเบิ่งอันนี้อีก ได้บ่งามก็บ่เนาะพี่น้องเขามีให้เลือกอยู่ พุ่นน่ะ ปาดโต พุ่นน่ะ ปาดที่โต เอ้ยพี่น้องเบิ่งอันนี้เอาบ่ได้โอ้ยมาขาดง่ายแท้ ฮะ เบิ่งพี่น้องนี่ ไปบ่ทันได้ไกลล่ะ เบิ่ง พุ่นน่ะ สามสี่ อันนี้อีก เห็นบ่ อันนี้อีก อันนี้อีกเบิ่ง ปาดที่โต โดนแล้วยายเพิ่นบ่ออกเนาะสามสี่ห้าปีแล้ว เพิ่งจะย้อนกลับขึ้นมายายเก็บเนี่ย เบิ่งโอ้ยจะแม่นขาดไว้เนาะหัวเพิ่นแหม เฮ้ ฮะ เอาได้บ่เอาได้อยู่ ปาดตัว โอ้ยเศร้าปาดดอก <laughs> มันเศร้าได้บ่ล่ะพี่น้องหังเห็นนางปาด สะออนแม่ เบิ่ง ที่สะออนแม่หยังมาพ้อใจนี่คิดว่าโอ๊ยจังไดก็บานถิ่มก่อนยายเด้อว่ะ พี่น้องเบิ่งดอกนี่เบิ่ง นี่ ดอกนี่เบิ่ง พวกเสียงกรอบพุ่นน่ะเสียงกรอบเพิ่น ปาด เบิ่งพี่น้อง เพียเป็นจุ่มๆเพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะสี่ สี่ นี่อยู่ใกล้ๆกันนี่เบิ่งนะฮะ ฮะเห็นเนาะ นี่ นี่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  มันกำลังขึ้น ปาดตัวเบิ่ง นี่ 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 เห็นบ่ อืม อันนี้เอาได้บ่ อืม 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 สันดึงก็ย่านหัวเพิ่นขาด ตัดก็ก่อน โบ้ยพี่น้อง ลาบแซ่บเด้อคือตับเนี่ย แกงก็แซ่บเฮ็ดหยังก็แซ่บคือตับ อีกแล้วพี่น้อง อืม อืม ปาดงามแหม ดอกเถาเพิ่นก็มี เห็นบ่ดอกเถาๆเพิ่นน่ะ เดี๋ยวขึ้นไปเห็ด ดอกเถาเพิ่น อันนี้เอาได้บ่ เอาได้อยู่งาม ดอกเถาๆแต่ว่าแงนขึ้นไป เห็นบ่ มีอยู่พวกเห็ดที่เฮาบ่กินเบิ่งพี่น้องเพิ่นน่ะเห็ดได้นั่นเดี๋ยวเห็นเห็ดได้นั่นเห็ดที่เฮาบ่กิน ปื๊ดขายาว บ่มีหนอน เพิ่นน่ะ ให้เสียดอกใหญ่ให้เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ดอกใหญ่เพิ่น ดอกใหญ่ๆดอกใหญ่เพิ่นเด้นี่ เอาให้เบิ่งเลยจ้ะ อืม สวยๆพี่น้อง เบิ่งสวย ละค่ำละค่ำเฮ็ดคอนส้นน้ำผึ้งก็มองนี่ล่ะพี่น้องที่ยายเคยแอนเฮ็ดวิดีโอลง สี่ห้าปีที่แล้ว งามหลายพี่น้อง นี่อีก อยู่ใกล้ๆกันเพิ่นออกเป็นหมู่ ยามแก่ๆแล้วเห็นบ่เพิ่นสิเป็นเอ่อ เดี๋ยวบ่เห็นเห็นบ่ น่ะ เป็นห้างเพิงแบบนี้ ปาดพี่น้องเบิ่ง อืม พี่น้องเบิ่ง โอ้ย แก่ๆก็เสียวบ่พูด แก่นคัก เบิ่ง มันเฒ่าแล้วอยู่ใกล้ๆกันพี่น้องเบิ่ง เฒ่าก็กินได้เด้พี่น้อง เพิ่นแก่นอยู่แหมแต่ว่ายายบ่เอามันมีให้เลือกเนาะ นั่นล่ะพี่น้องเบิ่ง ปึ๊บ อันนี้อีกดอกนึง อู้นขึ้นไปเทิงอีก แต่ว่าอัน เฮ็ดเผิงอยู่นี่ก็หลายเด้เห็นฝรั่งย้ายมาเก็บสุปีแล้วแต่ว่าเฮามาหลาเนาะเฮ็ดเผิง เฮ็ดเกาลัดเฮาก็ออกพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาส่องเบิ่งใหม่ โอ้ยอันโพดไม้เอ๊ะ ฮะ ปาดสามสี่ อันนี้อีกพี่น้องเบิ่ง แซ่บแซ่บ นี่ โอ้ยขาดดีดีเนาะหัวเพิ่นก็ได้ เอ้า แต่ละสามแต่ละสี่ดอกพี่น้อง งามอีหลีพี่น้องเบิ่ง สวยสวย สวยสวย คนน่ะเสียงกรอบเพิ่น ปาดตัวเบิ่ง เอาเน่า ได้แต่ดอก ปาดยังมาออกจังซี่นี่ยุ่งไก่งาไหม โอ้ย ปวกปาดตัว อันนี้อีกพี่น้องเดี๋ยว พุ่นน่ะ อยู่ใกล้ๆกันนี่ล่ะ พวก เบิ่งเห็ดขอนสน ถึงบ่แม่นเห็ดขอนสนน้ำผึ้งเห็ดขอนสนธรรมดาพี่น้อง นี่เพิ่นกำลังขึ้นตุ๊ปูติปิ เห็นนะนี่ กำลังงามๆหากอันนี้ต้นสนโดยตรงเลยนี่พี่น้อง เห็นนะ นี่เพิ่นกำลังออก ตุ๊ปูติปิ เพิ่นเคยออกยายได้มาเบิ่ง เพิ่นกำลังออก นั่น เป็นตะพัดแสบแต่เบิ่ง มันกำลังออกพี่น้องปื๊ดปีนี้ออกหลายเลยนี่ตอนนี้แต่เบิ่ง ยายมาส่องเบิ่ง เห็นบ่เพิ่นเคยออกเพิ่นก็ออกเห็ดกระหล่ำเดี๋ยวยายสิพาไปเบิ่ง นั่นๆขาวๆป่าหม่องนี้สิติดหนทางใหญ่เลยหนทางรถเที่ยวหนทางดำพี่น้องนี่ เพิ่นสิเป็น เป็นเขาในเขาในหุบเขาเลย แล้วผู้ผู้ใดอยากเก็บเห็ดดำเด้อพี่น้อง ย้อนไปเบิ่งอันรางรถไฟไปเบิดเห็ดดำหลายหลาย เห็ดดำแต่ยายบ่ทันได้ไปหรอกไปโลดว่าแล้วตะกร้าก็บ่ได้เอามานำบ่เป็นหยังพี่น้องโซนใส่เสียบ่ <laughs> ฮะ งามยายก็สิเอาอยู่พี่น้อง นี่ เห็นเนาะ น่ะพี่น้องเห็นเนาะเห็ดกระหล่ำ เอาเพิ่นไว้นี่ล่ะ เพราะว่าเก็บไปก็หลายแล้ว บายบายเห็ด <laughs> เห็นเนาะเคยออก ปีที่แล้วเพิ่นก็ออกอยู่นี่ล่ะ เห็ดเผิ่งเห็ดกระหล่ำเห็ดเกาลัดอยู่นี่หลายหลายอยู่บุภูเขาเนี่ยกลับย้อนมาก็ไม่เห็นดอกงามๆพี่น้องเบิ่ง เห็นนะ ดอกสวยๆเห็ดเกาลัด งามเนาะพี่น้อง พี่น้องได้หลายอยู่ เดี๋ยวพาเขาป่าอันเก็บเกาลัดพี่น้องจังค่อยมาส่องเบิ่งใหม่ เต็มกระตาแล้ว เห็นนะ งามงาม ดอกจูมดอกงามดอกบานแก้นโคโลพี่น้อง ยายสิพาไปเก็บเกาลัดพี่น้องพ้อกันคลิปใหม่จ้าหวัดดีค่ะบ๊ายบาย เดี๋ยวพามาอีกพี่น้อง